สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการยืนยันแพ็คทั้งหมดนะทุกคนที่จะมาให้เปิดหลังเกมอัปเดตนั่นเองนะครับผมหรือว่าจะเป็น Legendary นั่นเองนะครับแล้วก็กิจกรรมทั้งหมดนะทุกคนสำหรับการแจกฟรีต่างๆนั่นเองนะครับก็จะมาสรุปกันให้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยกันนะครับ ก็มาดูกันที่สำหรับแพ็คของ Legendary กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็อย่างที่ผมได้คาดการณ์ไว้เป๊ะๆเลยนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือราชาชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับก็นำทัพโดยโกดมาเกเลเล่นะครับโรเบโตคาร์ลอสทุกคนแล้วก็โมริเอนเตสนั่นเองนะครับเป็น3ไอคอน3ตำนาน3 Legendary จากราชาชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับ ก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับทุกคนคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับ ก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับนำทัพโดยโคลสมาเกเลเล่นะครับโรเบโตคาร์ลอสและโมริเอนเตสนี่นะครับ และแค่นั้นยังไม่พอทุกคนวันนี้นะครับก็คือสัปดาห์ที่3นี่นะครับผมสำหรับช่วงของการแจกฟรีนี่นะครับ ก็2สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะทุกคนเป็นการแจกทองนั่นเองนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้ทุกคน เป็นการแจกฟรีสำหรับการเปิดแพ็คตำนานฟรี1ครั้งนั่นเองนะครับหรือว่าสัปดาห์นี้นะทุกคนจะได้รับไปวันละ1ครั้งนั่นเองนะครับรวมทั้งสิ้นก็คือรับไป6ครั้งนั่นเองนะครับ จะพูดง่ายๆก็คือนี่เลยทุกคน เราจะได้รับการเปิดตำนานฟรีนะทุกคนวันละ1ครั้งนั่นเองนะครับรวมทั้งสิ้นก็คือ6ครั้งนั่นเองนะทุกคนตามนี้เลยนี่นะครับก็ขอให้เปิดฟรีได้กันทุกคนแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเข้าไปรับแล้วก็เข้าไปเปิดฟรีกันด้วยแล้วกันนะครับก็อย่าลืมนะครับทุกคนอยากได้คนไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดฟรีได้คนนั้นแล้วกันนะครับโอเคตามนี้เลยนะครับสำหรับ Legendary ของวันนี้ทุกคนย้ำอีกทีแล้วกันนะครับนำทัพโดยโกดมาเกเรลี่นะครับโรเบโตคาร์ลอสและโมริเอนเตสนั่นเองนะครับและก็การแจกการเปิดตำนานฟรี6ครั้งนั่นเองนะครับโอเคตามนี้เลยทุกคน และก็ในส่วนของฟีเจอร์นะครับก็ยังเป็นแพ็คของราชาชุดขาวเรอัลมาดริดอยู่เช่นเคยนั่นเองนะครับเพราะว่าฟีเจอร์ใหม่จะมาอีกทีในวันจันทร์นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดกันไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ